ในคลิปนี้คุณจะได้พบกับรถ ecocar พิมพ์นิยมยอดขายอันดับหนึ่งในยุคสมัยนี้นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากด้วยสภาพเนี่ยกิ๊บกิ๊บรถไมล์น้อยเช็คศูนย์ตลอดน็อตไม่มีขยับ มือเดียว แล้วก็ที่สำคัญเปิดราคามาไม่แพงเลย พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สวัสดีครับผม ผมเอก 59 Auto นะครับพบกับผมเช่นเคย ที่ 59 Auto Car ของเรานะ ช่องดีๆ มีประโยชน์แล้วก็มีรถสวยๆมาฝากกันเป็นประจำ ในคลิปนี้ผมมีรถมาฝากหนึ่งคันเป็นรถ ecocar พิมพ์นิยมนะสำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคามาไม่แพงด้วย 455,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประหยัดน้ำมันเลยสำหรับตัวนี้ก็คือ Toyota Yaris ตัว Hatchback 1.2 G Plus ท็อปสุดปี 2019 นะครับ ราคาก็เปิดมาไม่แพงนะ 455,000 บาท ผ่อนก็ประมาณสัก 8,000 กว่าบาทนะครับ เงินเดือนประมาณสักหมื่นกลางๆ ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสำหรับตัว Yaris ตัวนี้กันได้แล้วนะครับ มาดูกันตัวรถดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้างนะ ผมบอกได้เลยว่าโห น่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆนะครับ สำหรับด้านหน้านะตัวรถเองเนี่ยของเขาเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ของเขาเป็นสีขาว super white นะครับ ไม่มีชนหนักบอกเลยนะครับ ด้านหน้า ได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime running light ครบแล้วกระจังหน้าที่เป็นแบบสีดำเงา ดูหล่อดูสปอร์ตมากๆนะครับ กระเถิบลงมาด้านล่างนะครับ จะมีไฟตัดหมอกหรือไฟ fog lamp มีมาให้นะครับ ที่สวยแล้วก็เป็นทีเด็ดของตัวนี้ก็คือได้ชุดแต่ง รอบคันมาด้วยมีชุดสเกิร์ตมาให้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะ ดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันนิดนึงดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ มา ตัวนี้แน่นอนครับเป็น รถ ecocar เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับ แล้วก็ สภาพเนี่ยสวยกิฟนะมาดูภายในห้องเครื่อง ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะ แล้วก็แรงม้าเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ที่เป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็เป็นเกียร์ CVT ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลยยิ่งประหยัดน้ำมันมากขึ้นไปอีกนะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วเนาะ เป็นเครื่อง VVTi ของฝั่ง Toyota เขาแหละนะครับ สภาพภายในห้องเครื่องสวยนะ ว่ากันด้วยเรื่องของตัวสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฟต่างๆ ของตัวรถเนี่ยพร้อมใช้งานสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเองไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ น็อตต่างๆเนี่ยโหสวยเดิมไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ รอยอกรอยอาร์คซ้ายขวาเดิม พร้อมให้พิสูจน์ความเดิมตัวนี้แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้แหมเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของตัวด้านหน้า แล้วก็ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนอื่นกันต่อตามผมมาครับ เรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันบ้างสำหรับเจ้า Toyota Yaris Hatchback ตัวนี้นะด้านข้างสวยนะครับแล้วก็สีขาว Super White นะครับ สีเดิมโรงงานฉ่ำๆเลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่เรียงเลยว่ามันมีออปชันอะไรบ้างนะสำหรับคันนี้ก็เดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับไล่มาตั้งแต่ตัวล้อแม็กนะครับแม็กเป็นสี two-tone นะครับ ออกแบบมาเฉพาะสำหรับตัวท็อปเลยนะตัวนี้ ตัวยางเนี่ยยางปี 2021 นะยางยังใหม่ใช้ได้อีกยาวนะครับ ไล่มาถึงในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้ของเขาเป็นแบบสีดำเงาหรือว่าสีดำ piano black มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ มีกันสาดสำหรับตัวนี้เจ้าของไปติดตัวกันรอยตรงมือจับมาด้วยนะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ สำหรับด้านข้างมีเพิ่มเติมมา1ชิ้นนะครับอย่างที่ผมบอกคือตัวนี้ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันจากโชว์รูมมาเลยนะครับสวยๆเลยนะสำหรับตัวนี้รับกับตัวรถมาดูสปอร์ตเลย อ่ะเราไล่มาถึงในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างนะด้านบนมีเสาอากาศแบบ shark fin มีมาให้นะครับ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆนะครับเป็นแบบ LED ด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าการปัดน้ำฝนหลังกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังครบเลยนะครับแล้วก็นี่ด้านล่าง เนี่ยได้ชุดสเกิร์ตด้านหลังมานะครับแล้วก็มีปลายท่อคู่เท่ๆมาด้วยนะครับแล้วก็มีแผงทับทิมด้านตรงกลางเนี่ยมีไฟเบรกด้วยนะ เจ๋งแล้วก็โอ้โหหล่อมากดูเต็มเลยสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงดีกว่าสำหรับตัวด้านหลังนะครับ เปิดขึ้นมาพื้นที่ใส่ของเยอะกว้างนะครับภายในก็สีดำนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูในส่วนต่อไปนะในส่วนตัวภายในแต่ว่าดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังสวยเลยมีม่านบังสายตามาให้นะครับ ตัวนี้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็สภาพเนี่ย สวยเดิมเลยนะ รอยอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะในส่วนตัวด้านท้ายนะครับสวยๆสำหรับตัวนี้ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่านะครับ เรามาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับสำหรับตัวยาริสคันนี้โอ้โหก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับแล้วก็เน้นโทนสีดำนะครับหลังคายังดำเลยสวยเลยนะครับ มีอะไรบ้างมาไล่เรียงกันเลยนะสำหรับตัวนี้ เข้ามาแล้วกลิ่นใหม่มากนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีเลยตัวเบาะครับดูตัวเบาะกันดีกว่าเบาะเนี่ยหุ้มหนังนะครับเดินด้ายแดงนะครับ cutting สวยเลยตัวนี้แล้วก็สภาพเบาะยังสวยนะครับนั่งสบายด้วยนิ่มดีแล้วก็ด้วยความเป็นตัวท็อปนะตัวนี้กุญแจเขาให้มาเป็นแบบ push start นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 3ก้านสวยๆเดินด้ายแดงด้วย สำหรับเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ วงกลม3ช่องวางซ้อนกันนะสีน้ำเงินอ่านง่ายสบายตา ไมล์อยู่ 45,000 โลเท่านั้นเองนับว่าวิ่งไม่เยอะนะวิ่งน้อยเลยนะครับ book ครบกุญแจครบรถพร้อมใช้งานมากๆเรามาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างระบบ Infotainment ของตัวรถนะครับตัวนี้ให้หน้าปัดมาเป็นแบบจอทัชสกรีนนะครับเป็น วิทยุ CD MP3 นะครับตัวนี้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็น HDMI AUX แล้วก็ USB นะครับ ใช้งานง่ายนะครับมีแอปต่างๆให้ลงเล่น ครบครัน ไล่ลงมาในส่วนของตัวชุดแอร์ครับแอร์ตัวนี้เป็นแบบออโต้นะเย็นจับใจแน่นอนหายห่วงในส่วนของตัวความเย็น Toyota เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว ด้านล่างเป็นชุดเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับมีที่วางแก้วน้ำทุกอย่างมาให้ครบครันระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มอยู่แล้วตัวนี้ถุงลม7ลูกเหลือเฟือ สภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยผมว่าค่อนข้างใหม่นะครับเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่สวยนะน่าใช้มากๆคันหนึ่ง โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปดู ด้านล่างต่อ แหม สวยเลยนะสำหรับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่หารถ ecocar ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ รับรองว่าคันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนหารถไว้ใช้งานนะเน้นความประหยัดอะไรง่ายซ่อมง่ายนะครับ ราคาขายต่อดีนะครับค่า maintenance ไม่แพงนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ราคาตั้งมาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2G Plus ตัวท็อปเลยนะปี 2019 ตัวนี้นะครับราคาเราตั้งขายเพียงแค่ 455,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนก็สบายๆประมาณสัก 8-9 พันนะครับผ่อนไม่แพงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากด้วยนะเพราะว่าเป็นรถ ecocar ถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0944426666 นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็ว่ากันไปเรามีไฟแนนซ์รับรองทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ นอกจากเบอร์ที่ให้ไว้นะครับก็จะมีหน้าเพจ Facebook ฝากกันไว้ด้วยนะครับ59 Auto Car Gallery ฝากกดติดตามไว้นิดนึงแล้วก็แน่นอนครับ ช่อง YouTube ของเรา 59 Auto Channel ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไปเพราะว่าผมจะพารถสวยๆราคาไม่แพงแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับโชว์รูม 59 Auto Car นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาทดลองขับเราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เปิดกันทุกวันครับที่นี่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดูได้นะครับยังมีรถให้ท่านเลือกอีกมากมายหลากหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหารถ ecocar ไว้ใช้งานนะครับ ราคาไม่แพง 455,000 บาทผมฝากเจ้า Toyota Yaris Hatchback ท็อปสุดสวยกริปคันนี้ไว้สักหนึ่งคันครับ